จุดตัดระหว่างคนธรรมดากับอัจฉริยะคือการเรียนรู้วิธีการใช้เสี้ยววินาทีที่มีค่า หลายคนบอกพี่ลักษณ์ว่าพี่ลักษณ์ขอข้อสอบยากๆได้ไหม อยากให้พี่ลักษณ์ช่วยฝึกทำให้ ซึ่งพี่ลักษณ์ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ข้อสอบ self-test นะสำหรับ Management Trainee จริงๆ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะนะคะเขาออกแบบมาเพื่อพี่จะบอกให้นะว่า เคยมีน้องพี่รักที่มาเรียนในคลาสแล้วเขาเอาน้องที่เรียนมัธยมมาทำข้อสอบด้วยกัน น้องที่เรียนมัธยมทำข้อสอบได้คะแนนเยอะกว่าพี่อีก เพราะฉะนั้นเพราะอะไร ข้อสอบมันไม่ได้ยากค่ะ แต่จุดตัดมันคือเสี้ยววินาทีคุณรู้การบริหารเวลาในการทำข้อสอบหรือยัง และข้อสอบประเภทนี้จริงๆเด็กม หก สามารถทำได้แล้วด้วยซ้ำปัญหาก็คือว่าข้อแรกเราไม่ได้ทำมานานแล้วเราหลงลืมมัน ข้อที่สองคือเวลา ข้อสอบนะไม่ได้ยากเลย แต่ปัญหาก็คือว่าคุณจะทำยังไงให้อยู่ในเวลาที่กำหนด เพราะข้อสอบอย่างเช่น ถ้าเป็นของ Psytechgenesys ค่ะ ข้อสอบมีทั้งหมดก็คือแปด เก้าสิบหก ข้อ ให้เวลา หกสิบ นาที ข้อสอบมันอาจจะไม่ยากก็จริง แต่เดจาวูคุณมีเวลาทำข้อละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีอ่ะ คุณทำมันทันไหมอ่ะ มันถึงไม่ถึงข้อละหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพี่เล็กจะบอกว่าจุดตัดคือคุณรู้ว่าข้อนี้ทำยังไง ข้อที่สอง คุณใช้ sense logic หลักการ แล้วรีบตัดสินใจให้ทันเวลาแล้วมันต้องถูกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ไม่เคยเจอเจอข้อสอบไปเจอข้อสอบข้อแรกโลกตกใจประมามันเลยทำให้เราทำข้อสอบไม่ได้ จริงๆ ถ้าเรามีสติ ถ้ารู้ว่าว่าถ้าเรารู้ว่าวิธีการทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วไปฝึกบริหารเวลาดีๆ เราจะทำข้อสอบได้ เพราะฉะนั้นจะฝึกเองฝึกจากไหนพี่รัก ถ้าใครจะฝึกข้อสอบเองสามารถฝึกจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ซึ่งนะคะมีวางจำหน่ายแล้วที่ TikTok เองและรวมไปถึงมีขายที่หน้าโปรไฟล์ จะสั่งซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกช่องทางไหน เพราะพี่รักจะบอกว่ามันมีทั้งแบบเล่มแบบอีบุ๊กนะ ถ้าจะใช้เร่งด่วนใช้แบบอีบุ๊กได้เลย ส่วนถ้าแบบเล่มนะคะใช้เวลาจัดส่งนะคะ ถ้าในกรุงเทพก็แค่หนึ่งวันทำการ แต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ ก็แล้วแต่ว่าคุณอยู่ห่างไกลแค่ไหน เพราะฉะนั้นเลือกเวอร์ชั่นที่มันเหมาะสมกับตัวเรา การ upskill ต้องเกิดก่อน ไปฝึกทำข้อสอบก่อน ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ตอนเจอจะไม่ตกใจ คุณจะบริหารเวลาและทำข้อสอบได้ ในขณะที่ถ้าใครไม่เคยฝึกทำมาก่อน ไปเจอข้อสอบจะโลกจะตกใจจะประหม่า เพราะฉะนั้นจุดตัดมันคือสิ่งนี้ แต่ถ้าใครอยากจะ all in ค่ะ สามารถเรียนเป็น one day private class สำหรับแบบฝึกข้อสอบโดยเฉพาะนะสำหรับการทำข้อสอบโดยเฉพาะนะ ซึ่งคุณจะได้ฝึกทำข้อสอบที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับคุณกำลังจะไปไป เอ็ม ที ที่ไหน เช่น ใครจะไป เอ็ม ที ของ ยู โอ บี ไทยยูเนียน พี่รักเซ็นทรัล แอสโซซิเอท พี่รัก กลุ่มนี้ใช้ข้อสอบ เอช แอล แต่ใครจะไปอย่างอื่นเช่น L'Oreal ค่ะพี่รักนะคะ จะไปที่อื่นเช่นนะคะ อะไรอีกบ้าง เช่น Heineken พี่รัก กลุ่มนี้เขาใช้ข้อสอบ Pulsify หรือ Nestle ก็ใช้ Pulsify นะ ส่วนใครจะไปนะคะ True Next Gen ค่ะ A The Master ค่ะ และรวมไปถึง Samsung ซึ่ง Samsung ก็วางการจ่ายสูงนะ หกสิบ เค บวกบวก ซึ่งใครจะไป สาม ที่นี้ใช้ข้อสอบ Psytechgenesys อย่างที่บอก เก้าสิบหก ข้อให้เวลา หกสิบ นาที ในขณะที่ถ้าเป็น เอช แอล จุดตัดคือการใช้เวลานะ ข้อที่ให้มาประมาณ ยี่สิบสอง ข้อในเวลาประมาณ สามสิบ นาที นั่นคือจุดตัดนะ ข้อที่ได้กับเวลาที่ให้มามันไม่ค่อยสัมพันธ์กัน คุณต้องรู้วิธีการคณิตคิดเร็วและรีบดีดตัวเลขให้ไว ข้อสอบไม่ยากจนเกินไป จุดตัดคือการบริหารเวลา เพราะฉะนั้นใครอยากฝึกค่ะ สั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์โอเคไหมวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดีค่ะ